จังหนับรับตังประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน หก คู่นะครับยูโรปาลีกครับนัดแรกนะครับก็เป็นทางด้านของเฟเยนูร์ดครับเตะกับทางด้านของโรม่าคู่นี้เจ้าบ้านเปิดต่อที่ราคาปปเท่านั้นนะครับช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มดีครับคู่นี้เลยต่อให้ที่เฟเยนูร์ดครับราคาปปครับคู่สองชักตาร์โดเน็ตกับโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับเจ้าบ้านถือว่าแข็งแกร่งนะครับทางด้านของโอลิมปิกมาร์กเซยช่วงนี้ฟอร์ม drop ให้รองที่ชักตาร์ โดเน็ตในคู่ที่สองราคาปปครับคู่สามครับเอซีมิลานกับแรนนะครับถึงแม้ว่าทางด้านของแรนฟอร์มแรงนะครับเอซีมิลานในบ้านไม่มีวันยอมครับให้ต่อที่เอซีมิลานหนึ่งเม็ดเต็มครับเบนฟิก้ากับตูลูสนะครับคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของเบนฟิก้าต่อแพงไปถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับให้รองที่ตูลูสครับคู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับโอลิมเปียกอสกับเฟเรนวารอซี่คู่นี้อิงเจ้าบ้านดีกว่าครับโอลิมเปียกอสมีทีเด็ดครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับโอทางด้านของโบโดกลิมนะครับคู่นี้ให้รองที่โบโดกลิมครับน่าจะเผด็จศึกได้นะครับ